มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะครับ ตาสอนครับผม ขอแทรกก่อนนะ <laughs> นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น เฮียหลอครับ พี่หลอนะครับ พี่หลอลี่นะครับ <laughs> ไอ้หลอลี่ <laughs> คนที่อ่าเขาจะฝากงานให้นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นตาซอนครับผม ผมอยู่กลาง ป่าไปแห้งแต่เนาะเนาะ นี่ครับ ลงของเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย กำลังจะกลับบ้านครับ กำลังจะไปขึ้นงานใส่ของกลับบ้านนะครับ ได้ยินเสียงรถผมสั่นมาเออ เอออยู่นะ ไปแล้วครับ หัวแล้วครับผม รถเยอะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ไอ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  มอเตอร์ไซค์ได้หรือพี่ พาไปแห้งหลายนะครับ ไม่ได้วิ่งเร็วนะครับนี่ครับ เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า นะครับ ยอดจาดฟาดบึ้ม <laughs> เขาเรียนนี้อีกแล้ว ตะกี้เขาไปแล้ว เรียนนี้ ดูครับเลนควายแล้วครับผมดู จวดจัดจ้ะวะไอ้เอานะ ไปโหลดได้ไอ้เขาไปครับหรอก เราคันเขียวแล้วครับไปแล้ว เสาคันเขียวแล้วครับเสาคันเขียวแล้ว หัวฝุดๆเลยครับหัวฝุดๆ ผมก็อยู่เลนซ้ายนะครับ กำลังจะไปขึ้นปูนครับผม นะครับ ปลายทางยังไม่รู้นะครับผม ใส่มากวนมาสัน ลงของเสร็จแล้วครับ ขอแซงนะพี่น้อง ขอแซงซะ นี่ครับโอ้นำมาทันดอกไอ้ไปก่อนรถจอ แลนขวาจวดจาดเลย เราจะไปเลนขวาบ้างหรือเปล่า ไปดีหรือเปล่า ไปพอดีดอก <laughs> มันอันตรายกล้องมันเยอะ กล้องหลายครับพี่น้อง ผ้าม่านเนี่ยของผมนะครับเนี่ย เพิ่งเอามาติดใหม่ครับ เพราะว่าของเก่าเบิดเนี่ยผมเอาลงรถเบิด ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ เชียงกงรังสิตแถวๆนี้ละพี่น้อง ตอนนี้ก็จะเป็น มหาลัยอหย่างก่อนดีไหม ผมก็ลืมชื่อ นี่ครับก็จะไปเรื่อยๆนะครับผม ก็พาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมปลดผ้าม่านลงมันมันยังเห็นแบบเออนั่น ว่าปลดลงแล้วมันก็ ทางคุณหลุดบาดเนี่ย <laughs> ใส่พอได้ รถผมมันมีฟิล์มแล้วเออตัวกลางมันไม่มีฟิล์ม มันก็ร้อนครับ ทำมายามมือขึ้นมันเนี่ยแจ้งดีอยู่แล้ว กระจกไล่อะผมมาเนี่ย คนเอาของที่มาติดนะ ไล่ๆผมเสียดออกแล้วเนี่ยได้เท่านี้ ข้างนอกก็เสียดแล้ว ตัวเนี้ยนะครับมันเป็นในในเลย เดี๋ยวที่ลองติดเฮ็ดไม่ไปเฮ็ดเสร็จไปเรื่อยๆแหละครับลองเอา แนวมาขัดไปเรื่อยๆมันจีออกบ่ออกนะครับ ขัดอยู่ทุกมืออยู่มันสิบ่ออกอยู่บ่เนี่ย เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบนะครับ รถไหลครับพี่น้อง เดี๋ยววันหลังจะเปลี่ยนมุมกล้องนะครับคลิปที่แล้วผมเอาใส่ไว้ตรงข้างหน้าตรงนี้นะครับ คลิปนี้ผมตั้งห้านในพุ่นแล้ว ตั้งห้านแล้วพี่น้อง <laughs> อาจจะได้เห็นในคลิปต่อไปก็ได้นะครับ จะได้เห็นตอนผมขับด้วย คือข้างหลังมันมันใส่ไม่ได้ครับมันเป็นอันนี้ไหม มันติดบ่ได้ อันนี้มันบ่ดูดนะครับก็ดูด รถไหลครับพี่น้อง วันนี้วันนี้วัน ยังวะ วันจันทร์หรือเปล่าวันนี้นะครับลงของแล้ว รถไหลครับ เป็นวันทำงานนะครับ ผมจะวิ่งกลางแล้วกันแม่นนี่ออกไปขวากะ ว่าได้เรียนเร็วว่าบันไดดอกพี่น้องนะครับเพื่อเพื่ออาจจะไปขวางพวกข้างหลังเลยซ้ำ เออกันเลนขวาเร็วกว่ากันเนื้อที่ไปเลนขวาเลยล่ะครับ อันนี้ขอแค่มันวิ่งแซงเลนซ้ายไปก่อนก็ได้ ไอ้พอแล้วนะครับ ไปติดด่าข้าเจ้ากะ ยกคันเร่งนะครับนั่นเห็นว่ากันคอยออกไปอ่ะเจ้าเห็นบ่ โพลิส นะครับ โพลิสโพลิสอ่า โอ้ยแต่สอนขึ้นเลนขวาแล้วครับ ออกปาดหน้าเลยครับ เอ้ยเพิ่นนี่ขวางอยู่เอารถนึกว่าอย่างมันว่าอยู่อ่ะ นี่ครับแซงแล้วก็เข้าซ้ายเดี๋ยวให้ตาสอนแซงไปก่อน มันยังดอกอามีกล้องมีแก้งมัน อันตรายอันตราย แต่สอนคือว่าเสียงไปเลยวะ นี่ครับ เฮียล้ออยู่คันข้างหน้านะครับ อ๋อแล้วสอนรถรถสอนแห้งอีหลีนะครับท่านผู้ชมผมบอกไว้เลย แห้งครับรถกันนะ ขึ้นหม้อขึ้นอย่างแล้วปืนขึ้นเกียร์สามเกียร์สี่สอดปัดตัวนี้ หม้อหมอกเล็กนี่รถรถผมบ่ได้นะเกียร์สามนะ ผมใส่ได้เกียร์สองขึ้นนะครับ มันจะช่วงปลายปลายมอมันจะตายมอ นะครับแต่ของรถเราเนี่ยปัดเลยเนี่ย แห้งอีหลีครับ แลน้ำก้นเรานี่แลน้ำเล่านี่แลมาทันเราเดียวหรอก ขนาดผมก็เหยียบจำได้ว่ามาแมนแล้วเจ้าว่าเหยียบอ่ะไม่ใช่นะครับ เหยียบเหยียบเหมือนกันเออแต่ว่าทันรถเพิ่น รถลองจะสอนคันคันนี้คือมัน จากมือว่ะ ก็มีเจ้าของเจ้าของรถคันคนหนึ่งนะครับคนที่ขับคันแรก แล้วก็จะเป็น ไอ้คำนะครับแล้วก็จะเป็นตาสอนสามมือเองครับ ของผมนี่มันหลายมือแล้ว คันนั้นน่ะ อย่างคันนี้ก็เจ็ดมือแล้วครับ <laughs> ก็ผมไล่ฟังแหละจากคนในคลิปที่แล้วนั่นแหละผมคันคนที่เจ็ดหรือคนที่แปดนี่แหละ คันเนี่ย นะครับ สำหรับคันคันก่อนก็คนที่สี่หรือคนที่ห้านี่แหละครับประมาณนี้ ส่วนมากรถพี่น้องกันจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนคนขับหรอก เพราะว่าเขาแล้วเขาเจ้าก็อยู่เลยมันมันเป็นรถที่อยู่ที่บ้านนะครับ เป็นรถบ้าน แบบ คือยังรถสมบัตินี่แหละนะครับ อยู่นี่ก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนคนขับครับ ก็ระยะเวลาเอาตั้งแต่ปีห้าหกไป รถพศปีปีห้าหก เดี๋ยวนี้พศหกสิบสี่นะครับกี่ปีแล้ว เกือบสิบปีแล้วสิบปี นะครับห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสี่หกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่เนี่ย นะครับเก้าปีสิบปีประมาณนี้นะครับ รถเพิ่งจะได้เปลี่ยนคนขับไป โอ้ กับว่าท่านได้หลายคนนะครับ เพราะว่าคนขับรถกาฬสินธุ์นี่ส่วนมากคนก็เจ้าก็อยู่ตามบ้านเลาะนั่นนะครับ อยู่กาฬสินธุ์เหมือนกันมันก็เลยไม่ค่อยได้เปลี่ยนคนขับ พอมี <laughs> เอียดไปทั่วเลย กูได้ไปมัดใจแล้วอ่ะ คือไม่มีงานก็เจ้ากับเมียบ้านอย่างเงี้ยนะครับเข้าบ้านเข้าซองนะครับ จอดบ้านอะไรอย่างนี้นะครับถ้าไม่มีงาน แต่ถ้ามีงานก็ออกมาวิ่งครับพอมีงานกับไปเฮ็ดเวียกเจ้าของอย่างนี้แล้ว นะครับมันก็เลยอยู่ได้นะครับ ถึงอาจจะได้ไม่มากนะครับเหมือนคนที่อยู่กรุงเทพงั้นก็เจ้ากรุงเทพอาจจะได้หลายกว่าอย่างนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังอยู่บ้านเจ้าของเลย นะครับ คนที่อยู่กรุงเทพก็ อยากกลับอยากกลับอยากกลับไปขับอยู่ที่บ้านก็มีหลายคนนะครับ ที่โทรเข้ามาหาผมรถว่างรถว่างวะนะครับ โอ้ผมกับมาอยู่ไม่กันครับผมไม่จะกี่วางเลย นะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อาจผมมาพูดอะไรที่ไม่ถูกต้องไปก็กราบขอประทานอภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง